สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกับผลงานนะคะ จากทีมงานอู่โชคอนันต์รถเกษตรไทยแลนด์ชัยภูมินะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวในส่วนของรถอีแตน6ล้อแบบไม่ดัมนะคะ ตัวนี้เป็นตัวรุ่นไซส์ 12 ตันนะคะ ก็ถือว่าเป็นไซส์กลางสำหรับของอู่เรานะคะสำหรับตัวนี้นะคะ6ล้อไซส์ 12 ตันของเราสเปคช่วงล่างก็จะเป็นคานหน้าเพลาท้ายของ Isuzu 120 นะคะ แล้วก็เกียร์ลูกหน้าเป็นเกียร์มิตซูฟูโซนะคะ แล้วก็สโลของนิสสันนะคะ สำหรับสเปคของคานหน้านะคะ ตัวนี้เป็น Isuzu 120 ยางนะคะ เป็นยาง 750 ขอบ 16 นะคะ ยางหน้า แล้วก็ยางหลังก็จะเป็นยาง 800 825 นะคะ ขอบ 16 ค่ะ ระบบชุดแหนบนะคะ เป็นแหนบขนาด 7 เซนนะคะ ของใหม่นะคะ พร้อมเสริมหนาให้เรียบร้อยเลยอยู่ที่ทั้งหมด 18 ชั้นเลยนะคะ สโลนิสสันนะคะ เกียร์ลูกหน้ามิตซูฟูโซ ระบบเบรกลมพวงมาลัย power ค่ะ โครงคัสซีเหล็กรางน้ำขนาด 6 นิ้วนะคะ พร้อมดามซับด้านในให้เรียบร้อยเลย รับประกันใช้งานได้กันแบบยาวๆนะคะ ขนาดของตัวถังนะคะ กว้างอยู่ที่ 2 เมตร ยาว 3 เมตร 60 นะคะ ความสูงอยู่ที่ 1 เมตร 50 นะคะ ภายในหัวเก๋งนะคะ กว้างขวางสะดวกสบายนะคะ พร้อมชุดของแถมนะคะ เป็นโปรโมชั่นของเรานะคะ ชุดระบบเครื่องเสียงนะคะ ชุดนี้แถมให้ฟรีกันไปเลยนะคะ มีที่จุดบุหรี่นะคะ มีแอมแปร์วัดกระแสไฟนะคะ เป็นคันเกียร์กับคันสโล ชุดไดนะคะ เราใช้ไดของใหม่นะคะ สีสันลูกค้าสามารถที่จะเลือกได้ออกแบบได้นะคะ ตัวเครื่องนะคะลูกคันนี้ลูกค้าเลือกเป็นเครื่องคูโบต้า ZT155 ไดสตาร์ทในตัวนะคะ พร้อมชุดแต่งหล่อให้เรียบร้อยเลย ถือว่าหล่อจัดกันออกไปตั้งแต่อยู่ในอู่ของเราเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็พร้อมที่จะส่งมอบรถให้กับทางลูกค้าที่อำเภอสามชัย จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ก็จะเดินทางอีกแป๊บหนึ่งนะคะ ประมาณบ่าย 3 โมงกว่าๆนะคะ ก็ไปถึงบ้านลูกค้าก็ช่วงค่ำๆนะคะค่ำๆดึกๆกันนะคะ ก็ยังไงก็ฝากผลงานนะคะ จากทีมงานอู่โชคอนันต์นะคะ ใครที่สนใจสามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 087-874-2040 นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งเบอร์โทร 091-018-7005 นะคะ สามารถซื้อได้ทั้งระบบเงินสด ซื้อผ่านธกส.แล้วก็แบบแบ่งจ่าย 2 งวดนะคะ เบอร์โทรติดต่อก็ตามนี้เลยนะคะ 087-874-2040 นะคะ กับผลงานคุณภาพนะคะ ที่เราทีมงานกล้าที่จะการันตีนะคะ รถมีปัญหาเราก็มีบริการ service ให้ถึงที่นะคะ กับผลงานนะคะที่ลูกค้าหลาย ๆ ท่านที่นำรถไปใช้แล้วนะคะกล้าที่จะการันตีและบอกต่อผลงานนะคะ ใช้ดีจริงนะคะเราถึงกล้าที่จะการันตี รถเราของเราก็มีหลายรุ่นนะคะ ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 220,000 บาทขึ้นไปนะคะ ก็ยังไงสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้นะคะ เราก็พร้อมที่จะแนะนำนะคะ พร้อมบริการดีๆ ให้กับทางลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ ในส่วนของชุดตกแต่งนะคะ เราก็มีให้ทั้งไฟด้านบนหลังคาไฟขากระจกชุดกระจกนาซานะคะ แล้วก็ฝาครอบเครื่องด้านหน้านะคะ ชุดผ้าบังฝุ่นทั้งด้านหน้าและด้านหลัง แล้วก็หมวกด้านบนหลังคานะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นชุดแต่งสแตนเลสนะคะ สนใจยังไงสอบถามกันได้เลยนะคะ วันนี้นะคะ number 017 นะคะ ก็พร้อมที่จะเดินทางมุ่งสู่อำเภอสามชัยจังหวัดกาฬสินธุ์กันแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากผลงานของทีมงานอู่โชคอนันต์รถเกษตรไทยแลนด์ชัยภูมิของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ